รีวิว Hp Victus Gaming สิบหก โน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคาเกินคุ้ม วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับ Hp Victus Gaming สิบหก ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในราคาประมาณ สามหมื่น ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะ บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะสเปคที่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า Series หกพัน หรือว่าจะเป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti รวมไปถึงหน้าจอของเขาเนี่ยยังเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อีกด้วย ต้องบอกเลยนะว่าแรงมากๆ เป็นยังไงคะ น่าสนใจใช่ไหม เดี๋ยวครีมจะพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้า Hp Victus Gaming สิบหก ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านที่ดูแล้วก็เรียบๆ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกเรียบหรูค่ะ แล้วก็ดูแพงเกินราคามากๆ ตรงกลางของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ของ Victus อยู่ก็ดูแลพรีเมียมสุดๆเลยแหละเมื่อพลิกดูใต้เครื่องนะคะ ก็จะเห็นช่องดูดอากาศค่ะ เพื่อระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแถบยางกันลื่นมาให้ถึง สาม จุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะขยับนะคะ โดยช่องระบายอากาศนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ช่องยาวๆตรงด้านหลังของตัวเครื่องค่ะ พอเพื่อนๆส่องเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นฟิล์มระบายความร้อนเลย รับรองนะว่าตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆอย่างแน่นอน โดยพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็ให้มาแบบพอดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A สาม ช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง Type C หนึ่ง ช่องค่ะ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสายแลนหนึ่งช่อง มีช่องเสียบ เอส ดี card แล้วก็ช่องเสียบ Audio มาให้ด้วยค่ะ เมื่อเปิดฝาตัวเครื่องออกมานะคะ จะเจอกับหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะ ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Panel ของเขานะคะ จะเป็น Panel ไอ พี เอส ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปเล่นเกมก็ได้ หรือว่านำไปทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะที่ด้านบนของหน้าจอค่ะ ก็จะมีกล้องเว็บแคมความคมชัดระดับ เอช ดี นะคะ ติดตั้งมาพร้อมการใช้งานเลยค่ะ มาในส่วนของลำโพงกันบ้าง หลายๆคนคงจะคิดว่า เฮ้ย ลำโพงของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยเสียงต้องแย่แน่ๆเลย แต่บอกได้เลยนะคะว่าไม่ใช่กับตัวนี้ค่ะ เพราะลำโพงของเจ้า Hp Victus Gaming สิบหก ตัวนี้นะคะ เขาเป็นลำโพงระดับโลกเลยทีเดียวจากแบรนด์ บี แอนด์ โอ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงดีอย่างแน่นอน และในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีไฟ backlight สีขาวมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ touchpad เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กำลังดี ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลย มาในส่วนที่หลายๆคนคงอยากจะรู้นั่นคือสเปคภายในของโน้ตบุ๊ก Hp Victus Gaming สิบหก นะคะ ซี พี ยู ของเขานะคะก็จะเป็น AMD Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เอช ค่ะ ที่มีจำนวน core อยู่ที่ หก core สิบสอง thread นั่นเองนะคะ และในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ถือได้ว่าสเปคแรงพอสมควรเลยแหละ และในส่วน Storage ของตัวเครื่องจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะ จะเป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขามี Windows สิบเอ็ด Home ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับการตัดต่อทำกราฟิกต่างๆ ก็ถือได้ว่าทำได้ดีพอสมควรเลยแหละ อาจจะปรับกราฟิกให้สุดไม่ได้ทุกเกม แต่ว่าถ้าเราปรับกราฟิกนะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานเนี่ย ก็บอกเลยค่ะว่าสามารถเล่นได้ทุกเกมอย่างแน่นอน และเดี๋ยวครีมนะคะจะไป test ประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ultra One, you can locate cash reward contracts on your T A C map.
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโน้ตบุ๊ก Hp Victus Gaming สิบหก ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ที่คุ้มค่ามากๆเลย ด้วยสเปคความแรงที่เพื่อนๆจะได้นะคะ นั่นก็คือ Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เอช หรือว่าจะเป็นการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการโน้ตบุ๊กในการเล่นเกมในระดับ เอช ดี นะ หรือว่าจะเป็นการทำงานตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนค่ะซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับประกันให้ถึง สอง ปีเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และใครค่ะที่สนใจโน้ตบุ๊ก Hp Victus Gaming สิบหก ตัวนี้ หรือว่าสินค้าอื่นๆจากทาง เจ บี นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ นะคะ เป็น ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online ค่ะ สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ